วันปิดวงสาวน้อยจองโตเกียวเลยอ๋อครับผม ปีนี้ผมปิดวงสามสิบพฤษภาคมครับ แป้งเข้านาพุ่นละครับเอาแป้งโพะหนานี่เริ่มซื้นแล้ว อันนี้คือหมอลำปีนี้อดเจอแต่ขึ้นหอดคือเก่าครับผมโซนร้านอาหาร เปิดบริการอยู่วันไหนบอส เอ่อ น่าจะเป็นวันพุธเลยครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็หยุดอยู่แล้ววันอังคาร พอดีค้าเนี่ยเยอะมาก ลูกค้าหลายแห้งจนตอนตอนแรกที่เปิดร้านเราก็ คือการจะคำนึงถึงงบประมาณและค่าแรงงานค่าค่าคนงานค่าอะไรต่างๆแล้วเราก็จะมาประเมินด้วยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วด้วยศักยภาพด้วยอะไรต่างๆเราจะขายได้ประมาณเท่าไหร่ต่อวันแล้วเราจะจ้างคนงานเท่าไหร่ลงทุนอะไรเท่าไหร่เป็นบ่ฮะ เราก็เข้าก็ไปอยากเอาคนไหนเนาะ ก็มีเชฟอยู่ สองคนแล้วก็ผู้ช่วยหนึ่งคนในครัวนะครับเป็นสาม คนหน้าก็สองคนเป็นห้าพนักงานเสิร์ฟประจำหนึ่งคนเป็นหกแล้วก็ พาร์ทไทม์อีกสองคนพนักงานล้างจานอีกรวมแล้วก็เป็นสิบกว่า ตอนแรกเขาว่าจะเปิดแบบเอาเชฟสักสามสี่คนนู่นแหละ แต่ก็ยานว่ายานมันหมดเสถียรกลัวมันจัดการไม่ได้ที่นี่
อีกสี่ร้อยเมตร
อ่าปรากฏว่าบัดที่นี่ช่วงนี้มาล่าพร้อมกัน อีกคนหนึ่งกลับภาคใต้อีกคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุ ก็เลย แล้วลูกค้าเยอะด้วยคราวนี้ ปกติคุณโอเราเข่าคั่วได้อยู่ครับเป็นเชฟได้อยู่แต่บาริต้าก็หนัก
ใช้สองช่องทางซ้าย
เรากับทั้งเฮ็ดบาริต้าเฮ็ด
ซ้ายไปทางถนน
พอดีจริงๆคือตอนนี้คือมีบาริต้าสองคนนะพี่โอก็ดูแลอยู่ที่นี่ก็เลยเลือกเอาเออถ้างั้นปิดปิดครัวไปก่อนวันนี้นะครับมื้อนี้แต่กับมื้อวานเนี่ย
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่
เมื่อวานขายเครื่องดื่มใช้คาเฟ่คาเฟ่ในโรงแรมอ่ะขายเครื่องดื่มได้ได้เงินหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท มันเฮ็ดบ่ได้เศร้าเลยดิครับเงินหมื่นฮะเราก็ไม่ขายแพงเนาะแก้วหนึ่งก็ไม่ถึงไม่ถึงร้อยอ่ะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบคิดเบิ่งว่าได้เงินหมื่นห้าเนี่ยไม่มีเครื่องดื่มอย่างอื่นเบียร์ไม่มี คือมันเช็คได้เนาะว่ามียอดขายอะไรบ้างขายเฉพาะเครื่องดื่มเฉยๆได้เงินหมื่นห้าคนเฮ็ดงานเนี่ยก็เงินแบบสุดๆเลยนะก็เฮียจะ
อีกแปดร้อยเมตรใช้ช่องทางใดก็ได้
เอ่อ คือเอาไปเอามาโอล่าออกจากงานมาเนี่ยก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เพราะที่จริงคือเล่ากับสิเป็นคนเป็นผู้จัดการเนาะก็บริหาร อ่าเอาไปเอามากอ่ะ ต้องได้ทำทุกอย่าง ให้กำลังใจหมอ ก็เลยว่าปิดครัวไปก็ได้ล่ะคันมันคันมันนี่เอาเฮ็ดแล้ว ถ้าสมมติว่าเราเปิด แล้ว เออเขาเปิดแล้วเขาเฮ็ดบ่ทันลูกค้ามารอเนี่ยเขาเสียบเดี๋ยวก็สิแย่ไปอีก แต่ว่านี่วันพรุ่งอ่าวันวันพุธพฤหัสก็เปิด เต็มร้อยเหมือนเดิมครับ ทั้งครัวทั้ง คาเฟ่นะครับ แต่คาเฟ่เปิดปกติอยู่นะครับ ทุกวัน อ่าเว้นอ่า เฉพาะวันหยุด คงเดอะบอร์ดครับผมมันเป็นอะไรที่ ต้องละเอียดมากๆนะครับ เชฟฝีมือนี่ก็ต้องคงเส้นคงว่ารสชาติอะ และต้องหมั่นพัฒนาด้วยนะครับ ทั้งทั้งรสชาติอาหารทั้งบาริต้าด้วยนะฮะทั้งเครื่องดื่ม รสชาติมันต้องคงที่มันต้องชัวร์ ครับ
มุ่งไปทาง
คุณภาพมันต้องมันต้องสม่ำเสมอมันถึงจะรักษาลูกค้าได้
ใต้ไปตามถนน ซอยศรีธรรม
แต่ลูกค้าก็ คือนี่แหละ
ศรีธรรมรา
ช่วงเปิดเทอมมานี่สองสัปดาห์นี่คือ หนักทุกวันบางมื้อวันที่มีขายอาหารด้วยบางวันเนี่ยสองหมื่นกว่า พนักงานสิบคนเนาะสิบสองคน คนล้างจานสองคนล้างคนล้างจานก็คือมาล้างจานอย่างเดียว แต่ก็มีช่วยยกโต๊ะยก อ่ายกโต๊ะยกอะไรแบบบางทีก็ต้องช่วยเสิร์ฟ